สวัสดีค่ะวันนี้ก็มา พบกับบรรยากาศยามเย็นนะคะวันนี้พาแม่ๆทุกท่านนะคะแวะมาเยี่ยม อันน้องน้ำชานะคะน้องน้ำชาแล้วก็แม่น้ำหวานนะคะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะนะคะมีนางฟ้าใจดีคุณแม่ใจบุญนะคะคุณแม่ปูนะคะท่านเมตตา หนึ่งพัน คะแนนนะคะจำนวนยี่สิบ ยี่สิบกล้วยยี่สิบตะกร้านะคะมาแบ่งให้น้องช้างสองเชือกนะคะคุณแม่น้ำหวานนะคะแล้วก็ ก็น้องน้ำชาด้วยนะคะ อ่ะพ่อควาน พี่โตมาแล้วนะคะ มาเอาไปให้น้องช้างสองเชือก นะคะจำนวน อ่ายี่สิบตะกร้าน้องควานสวัสดีคุณแม่ทุกท่านหน่อยค่ะสวัสดีนะคะค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะขอให้คุณแม่ปูนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญเลยค่ะเดี๋ยวแบ่งให้ อ่าชุดละสิบตะกร้านะคะชุดละสิบตะกร้านะคะเป็นใส่เข่งนะคะให้ อ่าเป็นสองชุดนะคะ
เทลงนี่เล่น
ไม่ต้องเทค่ะให้กินเป็นเข่งเลยนะคะตา
นี่นะเอาบนสูงเก็บ
อ่าแล้วก็เดี๋ยว
อันนี้ใคร
<laughs> อันนี้ชื่อคุณแม่น้ำหวานนะคะแม่ปูนะคะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะอ่ะคุณตา ค่ะอวยพรแม่ปูด้วยค่ะคุณตา
ขอให้แม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคุณแม่ครับขอให้คุณแม่รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับหายเจ็บหายจน
อันนี้ก็ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะนะคะคุณตาก็
ขอบพระคุณครับ
เป็นผู้ดูแลคุณแม่น้ำหวานนะคะเดี๋ยวไปพี่ควานเดี๋ยวเอาไปให้น้องตุ้มด้วยนะคะคุณยายจะอยู่ฝั่งนี้นะคะก็ได้ทานจำนวนสิบตะกร้านะคะจากคุณแม่ปูที่เมตตาแล้วก็อีกสิบตะกร้าด้านนี้นะคะจะมาทำการมอบให้น้องน้ำชานะคะ อ่ะพี่ควานสวัสดีคุณแม่ปูหน่อยค่ะพี่ควานสวัสดีคุณแม่หน่อยพี่โต สวัสดีคุณแม่หน่อยค่ะค่ะนะคะนี่ก็จะเป็นผู้ดูแลนะคะอ่าน้องน้ำชาค่ะนะคะนี่ค่ะ ลูกสาววัยยี่สิบสี่ปีนะคะชื่อน้องน้ำชานะคะมีฉายาว่าตุ้มเม้งนะคะ ดีใจไหมตุ้มแม่ปูมาเมตตาลูกเอาขยับไปใกล้ๆกลัวไหมกลัวช้างไหมขยับเข้าไปอีกลูก อันนี้ก็หยุดโรงงานนะมาเล่นกับพี่เนาะนะคะก็พามา ดูช้างนะคะน้องก็จะเป็นพี่ควานนะคะพี่ควานต้นนะคะดูแลน้องน้ำชาแล้วก็มีคุณตาด้วยนะคะตุ้มอร่อยไหมคะตุ้มเป็นไงบ้าง ดีใจมากค่ะได้กินกล้วยนะคะจากคุณแม่ปูนะคะขอให้บุญบารมีน้องช้างนะคะคุณแม่น้ำหวานแล้วก็น้องน้ำชานะคะจงปกปักรักษาคุณแม่ปูนะคะส่วนคุณยายนะคะกินในเข่งไม่เป็นนะคะคุณยายต้องเทแบบ hardcore นะคะแม่ปูจ๋า ยายเป็นไงบ้างยาย โอ
ยายสบาย้ดียายสบายดีโซลัมปี้
ยนะคะคุณยายแข็งแรงเนาะ โอ้มองตามองตาอร่อยไหมคะยายโอ้แกงหูอร่อยจ้า ขอบพระคุณแม่ปูนางฟ้าใจบุญนะคะที่แม่เมตตาคุณแม่น้ำหวานนะคะวัยหกสิบปีนะคะอย่างสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ
เจ็บ
คุณตาก็ดูแลช่วยกันนะคะกับพี่ควานนะคะ ก็ได้กินอย่างมีความสุขเลยนะคะจำนวนยี่สิบตะกร้าที่คุณแม่เมตตานะคะให้นะคะแม่ควานนำมามอบให้ช้างนะคะอีกสองเชือกก็คือแม่หวานนะคะ
ไป
แม่น้ำหวานอายุหกสิบปีนะคะแล้วก็จะมีน้องน้ำชานะคะอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ แม่ควานขอบพระคุณคุณแม่ปูมากๆเลยนะคะที่ท่านเมตตาให้น้องช้างทั้งสองเชือกได้ทานในวันนี้นะคะขออวยพรให้คุณแม่จงสุขสมหวังดังใจปรารถนาเงินและกองทองไหลมาไม่ขาดสายคุณแม่ทำกิจการงานใดขอให้แม่ปูเจริญในหน้าที่การงานร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแม่จ้าแม่ควานและครอบครัวขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ไปนั่นกินอย่างเงี้ยมันกินไว้อีนี่มันกินตา
คุณยายทานไปเรื่อยๆเลยจ้าคุณยายจ๋านะคะ
เอ๊ะ ว่าเดี๋ยวเขาเลี้ยงนี่แต่กล้วยดิบ
นี่ค่ะ <laughs> วันนี้กินเหลืองกระดังงานะคะ
ทุกประทัดเลย นี่กำลังกินเลย
จ้าคุณยายกินเหลืองกระดังงา
ไปตุ่มเลย
เหมือนน้ำหวานเลยเหมือนเหมือนน้องน้ำใบบัวเลยทานไปเรื่อยๆพ่อป้อนเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศเนาะตุ้มเป็นไงบ้างตุ้มนะคะตุ้มเป็นไงบ้างคะ
ขึ้นคิวแรกนะมือขึ้น
นะคะ เอ้ยนะคะ
แรกเลยขึ้น
สาวตัวกลมนะคะ นางสาวตุ้มดูขาวมองหน้า เป็นยังไงสบายดีนะ
กินของมาเลย
นะคะสบายดีเด้อลูกเด้อนะคะขอบคุณแม่ปูมากๆเลยที่เมตตาสาวตุ้มนะคะ ยามเย็นพ่อควานเขาก็ทำความสะอาดที่หลับที่นอนนะคะช้างของเรานะคะเป็นช้างสวนช้างไทยทัพยาเป็นสาขาที่หนึ่งค่ะคุณแม่จ๋านะคะตอนนี้นะคะก็เริ่มทยอยเปิดทำการนะคะก็นักท่องเที่ยวก็ยัง ยังยังไม่ราบรื่นนะคะยังยังเพิ่งเริ่มต้นนะคะก็ อย่างน้อยก็ยังโชคดีของชาวช้างล่ะค่ะก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่คุณพ่อคุณแม่แวะเยี่ยมแวะเมตตานะคะ แบ่งปันนะคะแบ่งปันกล้วยหวานๆนะคะมาให้น้องช้างคุณแม่น้ำหวานของเราแล้วก็น้องตุ้มได้ทานในวันนี้ขอบพระคุณคุณแม่ปูมากๆนะคะ ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ควานขอบพระคุณทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้ำหวานน้องน้ำชาน้องใบบัวใบเตยด้วยนะคะคุณตาขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่เมตตาช้างทั้งสองเชือกนะครับน้ำหวานน้ำจานะครับ
ฝากกด ฝากกดไลค์กดแชร์
ขอให้แม่ จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ค่ะสาธุบุญกับคุณแม่ปูด้วยค่ะทุกท่านจ๋าขอบพระคุณทุกท่าน
ไป เดี๋ยวเอาไปป้าแล้วมาที่นี่
ที่แวะเข้ามาเยี่ยมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวแม่เก็บไปเบิดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้ำหวานด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ แม่หวานไปพักผ่อนแล้วนะคะ